แม่บ้านบอกว่าอยากได้ชั้นวางของติดตั้งไว้ในห้องน้ำก็ต้องรีบจัดให้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นชั้นวางของที่ผม diy ขึ้นมานะครับทำจากไม้อัดยางนะครับผมนี่นะครับผมก็ทำขึ้นมาเองนะครับทำแบบง่ายๆนะครับสามชั้นแบบนี้นะครับ ทำจากไม้อัดนะครับ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงนำไม้อัดเนี่ยมาไว้ในห้องน้ำไม่ชื้นเหรอไม่ขึ้นราเหรอนะครับ
ก่อนที่ผมจะนำไม้อัดยางตา ys ตัวนี้มา diy ทำชั้นวางของในห้องน้ำนะครับ ผมก็ได้ทำการทดลองนำไม้อัดยางนะครับ แล้วก็ไม้ เอช เอ็ม อาร์ นะครับ ไปทำการแช่น้ำถึง เจ็ด วันนะครับ ไม้ เอช เอ็ม อาร์ นะครับ ก็ขึ้นรานะครับ ที่เขาบอกว่าทนน้ำทนความชื้นได้ดีนะครับ ตัวนี้ขึ้นราเลยนะครับผม ก็ก่อนที่ผมจะทำการทำชั้นวางของเนี่ย ผมก็ได้ทำการทดลองอย่างละเอียดเลยนะครับ เพราะว่าชั้นวางของตัวนี้ต้องอยู่ในห้องน้ำของเราไปอีกนานนะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนแช่เนี่ยวัดได้ สิบแปดจุดสองแปด นะครับ พอแช่ไป เจ็ด วันเนี่ยบวมขึ้นมาถึง สาม มิลเลยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก่อนแช่วัดได้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง มิลนะครับ หลังแช่วัดได้ สิบสี่จุดสอง มิลเลยนะครับ ซึ่งห่างกัน สาม มิลเลยนะครับ บวมมากนะครับ ก็มาดูตัวไม้อัดกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้อัดยางตา ys นะครับ ที่ผมนำไปทำชั้นวางของในห้องน้ำนะครับ จะไม่ขึ้นรานะครับ แล้วก็ไม่บวมไม่แตกนะครับผมก่อนแช่เนี่ยผมจะวัดได้อยู่ที่ สิบแปดจุดสองหก นะครับ หลังแช่ก็ สิบแปดจุดสี่สอง นะครับ ซึ่งแช่น้ำไว้ถึง เจ็ด วันเนี่ยบวมน้อยมากนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกตัวนะครับที่แช่ไว้นะครับ ตัวนี้ก่อนแช่จะวัดได้อยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่งห้า นะครับ หลังแช่จะวัดได้อยู่ที่ สิบสามจุดห้าแปด นะครับ ก็บวมขึ้นมานิดเดียวเองนะครับ และนี่ก็คือที่มาทำไมผมถึงเลือกไม้อัดยางตา ys มาทำชั้นวางของในห้องน้ำนะครับ เพราะว่าทนความชื้นและก็ทนเชื้อราได้ดีกว่าไม้ เอช เอ็ม อาร์ นะครับ
ในส่วนของการทำชั้นวางของตัวนี้ผมก็ทำแบบง่ายๆเลยนะครับ ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
ตัวไม้ที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นไม้อัดยางตา ys นะครับ ผมที่ผลิตจากประเทศไทยนะครับ ผมก็จะตัดให้เป็นทรงกลมแบบสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ สามชิ้นนะครับ ผมก็จะใช้เลื่อยจิ๊กซอว์ตัดออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เจียเก็บขอบให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ตัดไม้ทำขานะครับ ก็สูง หกสิบ เซน หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็สูง ยี่สิบ เซน สองชิ้นนะครับ แล้วก็มาทำการบากร่องไม้นะครับ เพื่อที่จะนำขาเนี่ยนะครับ เข้าไปใส่แล้วก็ยึดน็อตสกรูนะครับ ผมนี่นะครับ ก็บากแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้เลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ ตัดออก หลังจาก นั้นนะครับ ก็ประกอบตัวนี้เข้าด้วยกันนะครับ ก็นำขายาวใส่ก่อนนะครับ แล้วก็นำขาสั้นเข้าไปใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำชั้นที่สองนะครับ ผมก็จะใช้น็อตสกรูนะครับ ยิงยึดให้แน่นแล้วก็แข็งแรงนะครับ โดยที่ใส่ กาวลงไปที่ตัวไม้ด้วยนะครับ จะได้ติดยึดแน่นนะครับ นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเจียทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ผมจะทาน้ำยากันซึมไปที่ตัวไม้ด้วยนะครับ ผมน้ำยาตัวนี้ก็คือน้ำยากันซึมแล้วก็เคลือบเงาไม้ไปในตัวนะครับ ผมหลังจากที่ทาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็รอจนแห้งเราก็นำไปติดตั้งได้แล้วครับ
แค่นี้เลยนะครับ หลังจากที่ทาตัวเคลือบไม้แห้งเรียบร้อยแล้วผมก็นำมาติดตั้งไว้ในห้องน้ำตรงจุดนี้นะครับผมการติดตั้งนะครับ ผมก็จะยึดน็อตอยู่สามตัวนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ผมนี่แล้วก็ด้านหลังเนี่ยผมจะใส่ กาวตะปูยึดไว้ด้วยนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ผมก็นำมาเข้ามุมห้องน้ำแบบนี้นะครับ ก็สวยๆเลยนะครับผม
ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นสีดำๆนะครับ ตัวไม้อัดตัวนี้นะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งมากนะครับ ตอนผมใช้เลื่อยเลื่อยออกมานะครับ ก็จะเกิดรอยไหม้เป็นบางจุดนะครับ ผม อันนี้ผมก็ปล่อยไว้แบบนี้นะครับ ดูเป็นงานศิลปะนะครับ เพิ่มลวดลายความสวยงามนะครับสำหรับเพื่อนๆถ้าไม่ชอบรอยไหม้แบบนี้นะครับ ก็สามารถเจียเก็บนะครับ หรือว่านำสีมาทานะครับ หรือว่านำแผ่นพวกลามิเนตนะครับ มาปิดก็ได้นะครับผมนะครับ ผมก็ชอบแบบนี้นะครับ ดูเป็นงานศิลปะดีนะครับ ทาแค่น้ำยาเคลือบเงานะครับ
แค่นี้เลยนะครับ เราก็สามารถ diy ชั้นวางของตรงนี้ขึ้นมาใช้งานเองได้นะครับ ก็ไม้อัดตรงนี้นะครับ ก็จะทนกว่าตัวไม้ เอช เอ็ม อาร์ นะครับ จากการที่ผมทดลองนะครับผม ก็อายุการใช้งานน่าจะนานกว่านะครับ แล้วก็ผมจะทาตัวน้ำยาเคลือบกันซึมไปที่ตัวไม้ด้วยนะครับ ก็คือน้ำไม่สามารถที่จะซึมเข้าไปตัวไม้อัดตรงนี้ได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามีน้ำลงไปตรงนี้น้ำก็จะไหลออกทันทีนะครับ ก็โอกาสที่ชั้นวางของที่เป็นไม้อัดเนี่ยจะเกิดความชื้นเนี่ยน้อยมากเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ